สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเมลอนนะคะและรายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะไม่ว่าจะสายกินสายเที่ยวสายไหนก็มาสิคะณตอนนี้นะคะไม่มีอะไรฮิตติดลมบนเท่ากับ art toy เลยวันนี้เมลอนมาพามาคาเฟ่นะคะที่เขาเป็นแบบ soft opening อยู่แถวถนนพระรามห้าที่นี่มีชื่อว่าร้าน Vegas Cafe and Gallery นะคะที่นี่เขามีกิมมิคทีเด็ดอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันค่ะตามไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเมลอนเข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะก็คือเขาก็จะมีโซนที่เป็นโซนคาเฟ่นะอย่างตอนนี้ที่เป็น soft opening อ่ะเขาจะขายเฉพาะเครื่องดื่มอย่างเดียวนะคะก็คือทุกเมนูเลยหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ทุกๆหนึ่งรีวิวที่รีวิวนะคะก็คือผ่านตัว Google นะคะก็คือจะได้โทเค็นหนึ่งเหรียญเพื่อเอาไปคีบ art toy แล้วแต่ละวันเนี่ย art toy ก็จะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้มีอะไรให้เราได้คีบกันบ้างตามไปเลยค่ะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ที่ร้านนะคะเปิดบริการนะคะทุกวันตั้งแต่เวลา สิบโมงนะคะจนถึงหนึ่งทุ่มนะคะส่วนที่จอดรถนะคะก็คือจะอยู่ตามด้านข้างร้านเลยเขาจะมีติดกับตัวเป็นโชว์รูมรถนะคะ
It sound right, boy.
ข้อดีของการมาร้าน Vegas Cafe and Gallery ในช่วง Soft Opening ที่เขาจะมีถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นี้นะคะ ข้อแรกก็คือมุมถ่ายรูปเยอะมากไม่ซ้ำใครแน่นอนนะคะ สอง โปรโมชั่นเมนูเครื่องดื่มทุกแบบเลยก็คือ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็ สาม ก็คือเราเช็คอินแล้วก็รีวิวผ่านตัว Google นะคะ ก็คือจะได้รับโทเค็นไปคีบตัว Labubu นะคะ หรือว่าตัว Art Toy ที่เขาจะมีการหมุนเวียนในเปลี่ยนแต่ละวัน แล้วก็สุดท้ายก็คือจะมีรถสวยๆให้เราถ่ายโดยรถเนี่ยเขาจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ซ้ำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตู้คีบกันนะคะ อยู่ด้านหลังเมลอนว่าวันนี้มีอะไรให้เราได้คีบบ้างค่ะ วันนี้เหลืออยู่หกบล็อกนะทุกคน จะได้กลับบ้านหรือเปล่าไม่รู้ แต้มบุญถึงหรือเปล่าไม่รู้ มีพี่แจ็คด้วยอ่ะวันนี้ช่วงนี้นะคะ อย่างที่เป็น soft opening ค่ะ ก็จะมีแค่เครื่องดื่ม ก็จะมีเป็นที่พวกเป็นกาแฟนะคะ เป็น coffee เป็น non coffee เป็นพวกที่เป็นอิตาเลียนโซดาต่างๆนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ ยังไม่มีอาหารหรือยังไม่มีขนมนะคะ เครื่องดื่มที่เมลอนสั่งมานะคะ แก้วแรกชื่อว่า strawberry milk นะคะ ก็คือด้านล่างจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีตัวโยเกิร์ต แล้วก็มีนม แล้วก็ด้านบนจะ top ด้วยตัวคอนเฟกสตรอเบอรี่นะคะ แก้วนี้ปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท แต่ว่าอย่างที่บอกช่วง soft opening ก็คือเครื่องดื่มทุกแก้วอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อย บาท ส่วนอีกแก้วหนึ่งเป็น milk whey นะคะ อันนี้เป็นนมค่ะ ส่วนด้านบนก็คือจะ top ด้วยตัวที่เป็นวาฟเฟิลนะคะตัวสตรอเบอรี่ milk whey นะคะ อันนี้รสชาติไม่ได้หวานมาก แล้วมีความเปรี้ยวของตัวสตรอเบอรี่ตัดกับโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็คือเพิ่ม texture ด้วยกันกินคู่กับตัวที่เป็นคอนเฟกสตรอเบอรี่นะคะ อร่อยมาก ส่วนอีกแก้วหนึ่งเป็น milk whey นะคะ เป็นนมด้านบนอย่างที่บอกเขา top ด้วยตัววาฟเฟิลนะคะ ตัวนี้อันนี้ก็อร่อยอ่ะ มันคือแบบหอมนม มีความหวาน มีความมันนะคะ แล้วก็คือจะกินคู่กับตัวที่บอกก็คือเขาจะมีวาฟเฟิลมาให้แบบนี้ นี่ก็จะเป็นเหรียญโทเค็นนะคะ ที่ทางร้านแจกเพื่อให้เราไปลุ้นคีบ art toy ว่าเราจะมีดวงได้เอาบู้กลับบ้านไหมนะคะทุกคน
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
วันนี้ที่เมลอนมานะคะ ก็จะมีโชว์รถนะคะ อย่างที่ด้านนี้นะคะ คือจะเป็น Mazda อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็น Honda สาม ดอนะคะ ส่วนด้านหลังเมลอนจะเป็น Porsche สีดำนะคะ นอกจากรถแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็จะยังมีโซนที่ขายเสื้อผ้านะคะ กางเกงนะคะ แบบน่ารักน่ารักหลายแบบเลยค่ะ
So passionate, every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never
ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเช็คดวงมาคีบลาบูบูนะคะ ก็อย่าลืมรีบมาก่อนช่วงที่เขายังเปิด soft opening จนถึง สามสิบ เมษายนนี้นะคะ ที่ Vegas Cafe and Gallery อยู่แถวถนนพระราม ห้า ค่ะ ฝากผู้เพื่อนกดติดตามพวกเรารายการอยู่ที่บ้านกินเที่ยวพักนะคะ พบกับพวกเราทุกวันเสาร์เวลา สี่ โมงที่ช่องไบรท์ทีวี ฝากกดติดตาม TikTok แอมเมรอนสันดีกอนแล้วก็แฟนเพจอยู่ที่บ้านกินเที่ยวพักค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my.